เหม็นว่า
พ่อมึงเหรอ พ่ออยากไปเดียว เย็นสบายดีพ่อเหรอ เป็นคนที่เรียกไปวะเนี่ยว่าไงคะ
สวัสดีครับ
กินด้วยป่า
เอาโทรศัพท์กูเราสวัสดีครับ
น้อง
ขยับ
พี่น้องตกให้หนู
ทำไมวะไอ้สัส ก้มหัวลงไปเลย
ถ้ามองตบหัวเลย
สบายมากเลยอ่ะ มึงอย่า
คิดแบบ
อย่านะต่อยมึงนะ
คิดทำไม
ลุงตู่ไม่สอนเสื้อผ้าเหรอเออใช่ลุงตู่ไม่สอนให้
พ่อแม่เฮ้ยเขาสร้างไอ้นี่มาด้วย
พ่อแม่ไม่สอนให้ใส่เสื้อผ้าเหรอ
ห่างมากพี่ดอก เร็วๆค่ะให้หนูเดินเร็วๆค่ะพี่
เอาหัวได้ อ้าว
ทุกคนเลย
เออเออชัดชัดชัด
อุ้ยน้ำเย็นที่ผ่าเลยเนี่ย
จะถ่ายอะไรกัน เอาเอามือแตะเหรอ
ใหญ่เนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องน้ำเย็น
น้ำเย็นจัด
มันแตะ
ที่ผ่า
เลยอ่ะ
ได้น้ำมันแตะได้
เลย แต่ได้
ไปแล้ว
แต่น้ำได้แต่น้ำได้
น้ำเย็นมาก กูเป็นคนที่ไม่กรีด
ว่าแล้วไม่กรีด
กูจะนั่งทำเที่ยอะไรก็ได้ ร้อนมากกว่า
คำว่าไม่กรีดของแกไม่มีอยู่จริง
โอ้เลือดขวัญ
เฮ้ยระวังนะกูอยากให้เดินถอยหลังเฮ้ย
เดี๋ยวโทรศัพท์ตก เฮ้ย
อุ้ย
ตกใจว้าวสวยว่ะ
โอ้โทรศัพท์ตกแตก
เอ้ยอย่าเอากล้องมาบัง
เชื่อฉันอยากว่ามันจะมีเสียง โอ้ถ้าน้ำสาดกูลุกขึ้นออกจากเรือกู มึงอย่าพูดมานะโอ้ยจริงของมึง
แต่พ่นมานี่เปียกทั้งเปียกทั้งถูทั้งกายเลย
พูดมา นะ เดี๋ยวพวกมึงเจองู
สลัดตา
เดี๋ยวพวกมึงเจองูจริงไอ้สัตว์
มันมีงูจริงอยู่นี่ลิง
ใช่ อีลิงก็
ถ้าที่เห็นลิงครั้งแรกคิดว่าเป็น
อย่าน่ากลัว
ลิงเผือก
มันจะลงมาปะ
มันคือลิงโอ๊ยตัวไรเนี่ยตัวไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมองหน้าด้วยนะ
เต้านม
ไม่กลัวอะไรหรอกกลัวมันตกมากกว่าที่ใส่ชุด
คะสวัสดีค่ะ อ๋อเป็นลิง สวัสดีค่ะมองหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มัน มันอยู่มาเป็นปีๆแล้วมันยังไม่หลดอีกเหรอ
สวัสดีค่ะใส่หัวกูนะใส่หัวกูนะ
อย่าลืมก็ มันอยู่มาเป็นปีนี่ไงงูจริง อุ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยงู งูจริง
อุ้ยมันตัวใหญ่ขึ้น
งูหาพ่อมึงอ่ะ
มันไม่ได้เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย
ค่ะ งู
อุ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ มันตัวใหญ่ขึ้น
ไอ้เหี้ยนาคอนด้าไอ้สัตว์
หวัดดี
สวัสดีค่ะ
จับ
ค่ะ
เออ
กูให้มึงแดกอะไร
อยากจับว่ะ เหมือนกันอยากจับ
แต่เรากลัวงู
เขาไม่กลัวเขารักงูด้วยซ้ำ
เอ อทุกคนเป็นแค่อะไรกันแล้วดูกูดิ
ไม่กลัวเลยงูน่ารัก
กูนั่งชิวๆกูนั่งชิวๆ
งูน่ารักเนาะ
จะปลอดภัยเออกูกลัวอย่าง
ไม่ดูก่อนไงก่อนที่ไปเจองูใหญ่จริงเดี๋ยวช็อกตายก่อน
กลัว ไม่กูกลัวอย่างเดียวกูกลัวเรือกลับด้านกูกลัวเรือกลับด้าน
เดี๋ยวเสื้อเปียก
ใช่ไม่เด้อไปมันเอา ไปอีกแล้วนะแกอ่ะ
ไม่ได้ตี
ช้างมันจะพ่นนะ
เช้าอีกแล้ว หลบโทรศัพท์ก่อน
อย่าพ่น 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 โอ้ยสัตว์ฟลามิงโก้
ขอพิง
ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะ
หยุด stop ก่อน
เต่าที่มีน้ำ
ว่ามันมันเอ็นมาเอง
อีดอกอย่าพ่นนะ แฟนแฟนทำไมคะ
มาเลย ฉันชอบ
จ๋ามันเปียกแล้วต้องไงนี่
อ๋อ
แล้วกูนั่งอะไรของกูไม่รู้มึงดูดิ
ตุ๊กตาสลับที่กันไหม
ห้ามพ่นนะ
ฉันอยู่ตรงกลางเนี่ยดีที่สุด
โดนแน่
เจอคนป่าอีกแล้ว
ร้อนเผาแน่ไม่กลัวผีหรอก
ร้องทำไม
กูร้อนกูเปิด
กู
กูจะไม่โยนโทรศัพท์แล้วกูก็จะไม่เอาโทรศัพท์มาเปิดเพราะกูกลัวกูโยนโทรศัพท์
ระวังตกใจแล้วมันตกนะ
อุ้ยตรงสารแป้งอะแป้ง เดี๋ยวแกก็
กูอยากนั่งตรงเนี้ย
ไม่
โอ้ซีจีเขาทำดีมากเลยว่ะน้ำเนี่ย
แต่ได้ร่างกายก็ดีเออไมเกอร์
กูอยากรู้ว่ากูยืนบน
โดดเลย
โอ้ยแต่งูหัวล้านว่ะ
เดี๋ยวก็ตกเรือหรอก มีแต่ห้องหกนะ
เฮ้ยมึงทำหมูให้กูแดกเหรอโอ้โหน่าอร่อยจังไอ้สัตว์เสือ
บนป่ามีหมาด้วยโอ้ไม่คือ
ทางที่แบบใบไม้อยู่
หมู
ไหมทำไมกูถึงบอก เพราะว่ามัน
นี่ไงงูใหญ่
ตกแล้วไม่มีใครรู้
นี่ไงงูตัวใหญ่
ต้นไม้เหรอลุง
นี่ไง
ลุงต้นไม้เด็ดได้ไหมลุงไม่เด็ดอ่ะ
ลุงอย่าเอากระตูของลุงมาให้ไอ้โชว์
เนี่ยลุงไปนั่นไงงู สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พ่อมึงตาย ขอสองร้อยได้ไหมไม่ตังค์หมดแล้ว
เอาหนึ่งเกลียดเสียงอ่ะ
นั่งอยู่นี่ เชื่อกูเดี๋ยวจะมีหมู กูกลัวงู
นี่ไงหมู
แต่มันก็จะมีตึกที่ถล่มปะ
หมูป่า ไม่ต้องพูดก็รู้ ดูเขามันโผล่ออกมาอย่างนั้นอ่ะ
ไหนหมูปะ
มองไม่เห็นจริงดิมันอยู่ฝั่งนี้
สลับที่กันได้ไหม ไม่
เออถ้ามันจมนี่ตุยเลย
โอ้ย
โอ้ยต้นไม้
โอ้ยซีจีไม่ทำดีว่ะไอ้เหี้ย
เตรียมไว้ก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออ เฮ้ยหิวอะไรปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หิวอะไรปะเนี่ย
กล้องอยู่นี่ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูขอร้องล่ะ
สวัสดีครับ
เสียงอะไร
อุ้ยแรดอ่ะโคตรแรดเข้ามาด้วยอ่ะ
แตงโมทิ่มเขา
เองด้วย
นั่งนิ่งๆอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูขอ
แตงโม โอ๊ยอะไรตกใส่หน้า
กูว่ากูขอนะอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แรกทำอะไรแรกคือแตงโมมันกูแดงงั้นแตงโมมันเหมือนลูกไข่เลย
จริง
ไม่เปิดแล้ว
นั่นมันนกอีแร้งหรือเปล่า
นกอะไรแตงโม
มันเหมือนอีแร้งเลยอะ
ไหนวะกูมองไม่ก็จะมีจระเข้ ไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยตด
คนทำป้า
สัส อะไรอ่ะ
คนทำพือ
อะไรอ่ะกูมองไม่เห็น นะกูมัวแต่ดูแรดไอ้เหี้ย
เจ็บไหม
โอ้ เดี๋ยวดู
หมามันแดกคนไปด้วยเหรอวะมันกินกับผัก
หมาป่าไง โอ้โห ดูหน้าคนดิหน้าคนเหมือนลิงเลยอะ
หมาหมาแดกคน
ระวัง
เออ
ทำไมวะคนคนมีความสุข
หมาแดกคน
หน้าคนดูมีความสุขมากเลย
เออมีความสุขในใจด้วยเว้ย อุ้ยสิงโต
นี่ไม่
ว้า ว
เพราะว่าได้เป็นนกอีแรง
มันไม่มีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นไรเป็นไร
นั่นน่ะคือสิ่งที่กูกลัว น้
น้
องกูนั่งไม่ได้
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้
นั่นน่ะที่มันจะคว่ำลงมาใส่เราอ่ะ
แกฮัลโหล แกจะทำแบบนี้ไม่ได้ โทรศัพท์ฉันไม่กันน้ำนะ
กูนั่งไอ้เหี้ยโต
โทรศัพท์ฉันไม่
ไอ้เหี้ยโต
มันไม่ทนอ่ะ
กันน้ำ
ไหนวะตู้ไอ้สัตว์ อย่าเทลงมา
โทรศัพท์กูไม่กันน้ำ
อย่าเทนะ อย่าเทนะถ้าเทไม่ไหวแล้วนะ
โทรศัพท์
ไม่กันน้ำ
ขอหยุด stop สักเปรียบ กูเก็บก่อนละ
กูไม่ห่วงหรอกนะโทรศัพท์ตัวเองไม่กันน้ำใครกันน้ำแต่กูกลัวจมเพราะว่า
กูเก็บแล้ว กูเก็บ กูเก็บเราไม่เห็นละ
ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วรู้แค่สองเมตร
มึงเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่เคยมีแบบนี้นะ
เออใช่เราเรา
เออ เราไม่เคยมีแบบนี้นะหยุดหยุดหยุด
เคยว่ายน้ำแต่เรา ว่ายไม่เป็น มึงอย่าโดนกูนะไอ้ตู่
กูเชื่ออะไรอ่ะ อะไรเหรอกูเก็บก่อนแล้วกัน
มึงไม่มีน้ำ
แต่นี้มันจะเอ็นลงมา
มา มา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 ใครบอก
ค่ะ
ไอ้สัตว์เหี้ยตู่ไม่เอา เย้
กูไม่อยากแดกนะ
น้ำ
อ้าว ไม่มีน้
เออโกหกกูบอกแล้ว
โดนกู
โอ้ยเชี่ยคนป่าสวัสดีค่ะเปิดเปิดเปิด
อะไร โอ้มา เปิดไฟ เปิด
ทุกคนเปิดไฟเลยเปิดไฟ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 โอ้โหน่ารักจังเลยดูดิ
มึงมาเปิดด้วยเปิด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 
เฮ้ยมันกำลัง
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
จะมืดเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ
ไฟเลี้ยวมาทางนี้เริ่มเลี้ยวนะกูเปิดก่อนมันจะความเลี้ยวก่อน
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ แม่งสว่าง
มาไป
เปิดไฟเปิดไฟ
ถูกมา มา มาให้ไฟให้ไฟ
อ่ะไฟ ไฟ ไฟ ไฟ
เย้
ให้ไฟ ให้ไฟเย่
เออชนะแล้ว ไปเก็บมือเก็บมือ
เออว่า
เปิดไฟดิ
เปิดแล้ว
เปิดไฟ
เปิดไฟ
เปิดแล้ว
ขอปิดนะ
สบายโคตรเลยกู
เดี๋ยวแบตหมด
กลุ่มนี้เขาเปิดไฟกันเจ้า น้ำเกิดมาพ่อไม่ต้องกินครับ ไปเลยแล้วโอ้ว้าวว้าว
เดี๋ยวขอหยุด
โอ้ ใจเลยทำอะไรเลย
ไปแบกกล้องก่อน
นี่กล้อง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 
ฮัลโหล เพื่อนหนูจะขาดใจตายแล้ว
เอเรา
โอ้
ค่ะ
มีน้ำนะ
ช่วยเพื่อนหนูทีเพื่อนหนูจะขาดใจตายแล้ว
ไม่เปิดกันแล้วคือไฟอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยนะเนาะ
เออ มีเค้กไหมอยากได้เค้ก
สวยแบบเสียว
โอ้นี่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 เสียงใครวะ
โอ้ยสัตว์
เนี่ยมึงเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเรือเราไม่มีครูสักครั้ง
ปกติ อ้าววันนี้แกกบกบ
คือฉันไม่เคยนั่งแบบมีครูเลยสักครั้งหนึ่ง
แล้วมีหลักเพชรด้วยมีแมงมุมด้วย
เมื่อไอ้กบตก
ไอ้เหี้ยไปนั่งแบบว้าสวยว่ะ
ตกใจกบ
ไอ้เหี้ยสวยว่ะคริสตัลว่าอยากได้
อุ้ยสวยอ่ะ
คริสตัล
อุ้ยหอยทากหอยทากตัวใหญ่กันโอ้ยในนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
อ้าววันนี้แก วันนี้แก
อืมไม่เห็นเลยเลย
จระเข้
นี่
มีอยู่แต่มันอยู่อีกฝั่งนึงไง
สวัสดีค่ะ
มันอยู่ใกล้จะสุดทางไง
ไป
กูเพิ่งเปิด
เออไอ้ช้างกูเจอมึงอีกแล้ว
ตัวนี้พ่นน้ำ
ช้างบอกว่า
เฮ้ยตัวนี้มันจะพ่นน้ำปะ
ตัวนี้พ่นน้ำเออไม่ไปไหน
พ่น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 
ไม่นะน่าจะไม่พ่นมั้ง
หยุดรอบกัน
ไม่พ้นไม่พ้น
ไม่พ่นนะ
ไม่พ่น
ไม่ไม่มีเปียกไม่ใช่เปียกนะพวกเราเนี่ยมันคือเด็กเวรที่มาแค่แล้วก็ถ่ายรูป
พ่นไม่ พ่น ไม่พ่น สบายมือมากเลยเหี้ย นี่ไม่พ่น
โอเคไม่พ่น
เฮ้ยกล้อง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 อยู่ในขอนไม้กล้องกล้องอยู่ในของไม้อะกล้องกล้องกล้องควรเห็นกล้องไหม
โอ้ ยน้องน้องตาเป็นไรอะนะ ตาเป็นไรอะ เอี่ยว
อ๋อสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ซ่อนกล้องก็ไม่เนียนเนอะ
จะพ่นน้ำใส่กูก็ไม่เนียนหรอกแอบไม่เนียนหรอกแต่ว่ามีจระเข้ด้วยนะ
จะจบแล้วนี่แต่ว่า เออจระเข้
ก็เดี๋ยวกูจะกรีดให้ลั่นบ้านไปเลย
อย่ามึงอย่า
อุ้ยตาอุ้ยน่ารักอุ้ย
อุ้ยเต่าตัวใหญ่จัง
น่า รัก
เหมือนมันไม่เคยมีนะ
ขอเบอร์หน่อย
ตัวใหญ่สอง
มันไม่เคย
โอ้
ตัว
มีปะ
โห
มีเขากวางด้วย
นี่มันเต่าโคตรยักษ์ยักษ์
นี่มันเต่ายักษ์
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ยายไหมไอ้ยายไหม
ไข่
ใช่ไหม
ไอ้ไหมตัวอ้วนจนจนเรือมันจะลง
ไปหนาเพ่ สนิท เพ่อยู่ฝั่งนู้น
ล้มเลยอ่ะ
อุ้ยไข่มันน่ะ
ไปแดก โอ้โหใช่เอาถ้าใครเจี๊ยบไอ้เหี้ยใครกินอะไรวะ
ถ้าใครอยู่กับคุณครูสุภาพจะน้ำเลยชี ได้ไหมเอาไปทอด
กลัวอะไรกันอ่ะเออ กูแค่เนี่ย สบายสบายกูเนี่ย อยากกินอย่าหันไปไหนทั้งสิ้นเลย
โรงเรียนมาสาดน้ เหรอ
อ๋อ
กูบอกไว้ก่อนเลยจมนะ
เพราะว่าอันนี้มันสาดน้ำไงมันก็เลยกรีด
ไหนวะ
เหรอ
อ่านี่แหละ
สองเมตร
มันก็สาดอยู่
ใช่เหรอ
เออตอนนี้มันจะสาด
แล้วปะ
โอ้ยทุกคนมันจะสาดน้ำหรือเปล่าพี่มันชอบสาด
ด้วย คนที่
มันจะสาดแต่ว่าพอเรือไปมันก็จะหยุด
ใช่
เดี๋ยวหินตก
เดี๋ยวหีตก
อ๋อนี่ไป
ทำไมเสียงมันดูหลอนๆวะ
โอ้จะกระตือ
โอเคมันจะสอดแล้ว
ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้
ปิดหัวเต่ากันเลย
ว้า ไอ้เหี้ยตู่อะไรวะ
หมาป่า
หมาป่า
อ๋อนี่ไงจระเข้ใช่ปะ
นี่เหรอ โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ขึ้นพี่โฟเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นว่ะโอ้ฮัลโหลฮัลโหล
ฮิปโป น่ารักมาก
เป็นไง จระเข้น้อย
แต่ตะบ้านอ่ะมนุษย์ที่อยู่บนนั้นอ่ะ
นั่นไงจระเข้ เดินมาหาหน่อยสิ
ไหนวะ ปลาฉลามอ่ะเขาเป็นลุงตู่ที่ปีนเขา
ก็อยากโตปาร์ตี้
ขอกินลาบจระเข้
จระเข้จระเข้
ถ้ามันเดินได้ป่านนี้พวกเราตายแล้ว
อ่ะตัวอย่างใหญ่ตัวอะไรวะไอ้เหี้ยตู่
แม่งตายอ่ะแม่งไม่ได้กลับอ่ะแม่งตายแล้วอ่ะแม่งเดินได้
เหมือนกลุ่มพวกเรา มีคนเราแค่นิดเดียวอ่ะ แต่พวกเรานี่ถ่ายกล้องเฟแชทเลยหวังว่าไม่ใช่
น่าอะไรอ่ะไอ้เหี้ยตู่กล้อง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 ทุกคน
ขอนไม้ทุกคนก้มหัว
ระวัง
เฮ้ย
มึงเตรียมตัวเลยเดี๋ยวมันจะมีจระเข้ด้วยค่ะมึง
ไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่จระเข้ฉลามฉลาม
ปลาฉลาม เต่าเต่าฉลาม
แล้วมึงก็จะโดนฉลามพ่นน้ำใส่ใครก็ได้เอาฉลามไปแต่งหน้าทีได้ไหมไอ้เหี้ยตู
อยู่ตรงไหนอ่ะ กินแล้วเต้าปะ
เสียงเสียงอะไรวะ
เสียงที่อะไรวะ
ระวัง
ระวัง
ศีรษะก้มทุกคนเอียง
ไม่อ่ะ
อย่าเอียง
ไม่กลัว
เนี่ยไอ้นู่นตรงนั้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยที่มัน
ระวังศีรษะ
กูเนี่ยระวัง
ใจเนี่ยระวังศีรษะ
ระวัง มันจะชนเว้ย
เฮ้ยเป็น
เอายังอีเหี้ยนี่บอกว่าอย่าพูด
ไอ้เหี้ยตู่พ่นพ่อโอ้ยผิดด้วยค่ะ
พูดได้ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยตู่
แล้วจังเลย
ไอ้เหี้ย ไหนวะ
มึงพ่นน้ำลายเหรอ
ไหนอีดอก
ดอกสีทอง
ใกล้แล้วนะ
จะถึงแล้ว
ใกล้จะเจอฉลามแล้วนะ
ดักค มันเยอะกว่าก่อน
จะเจอพ่อแล้วเหรอ
มันเยอะกว่าเก่าอ่ะพวกมึง
ไอ้แป้มึงตายแน่มึงตายแน่ช่วยนี่มันคนแรง
เออมันเยอะกว่าเมื่อก่อนมันเยอะขึ้นด้วย
ยักยักเขาจะเปิดปะ
เปิดเอ้ยเปิด
ไม่เปิดไม่เปิดของเราไปถึงลูกไปถึงลูก
พี่ดอกถ้าจะฉลามพ่นน้ำกรีดขวัญอ่อนจริงๆ
อย่าลืมลืมอย่าลืม
เทศบาลหนึ่ง
อันนี้มันที่เก็บเฮ้ยระวังมันหนีบมือ
นั่นน่ะเต่า
เออกูรู้
ไอ้เยี่ยมหญิงโคตรเลยอ่ะ
อ้าวว่าไงลูกน้องเสือน้องอุ้ยน่า
ว่าไง สิงโตจ้ะไม่ใช่สิงโตเจ้าเจ้าป่าสิงโตไม่ใช่เสือจ้ะ
สิงโตมันเจ้าป่า เสือค่ะ
ก็ซิล่าคือเจ้าป่า
สิงเสือมึงเอ้ยเอ้ยสิงโตตัวเมีย
สิงโต อันนั้นสิงโตตัวเมีย
เฮ้ย
โตไม่เจ้าป่าที่หาเราเนาะ
ซันคอนัวหรือว่ามาคอเออมาใช่มาคอ
แม่รูปร่างก็น่ากลัวอยู่แล้วแม่ยังน่ารักนกอะไรนกกระจอกเทศเหรอนกกระจอก
หันทำไมครับ นกฟลามิงโก้
นี่ไง
ทำไมอ่ะ
เย้เจอว้าว
อุ้ยต้นไม้กินเลย
มาดิ
ตดทำไม มึงตดทำไม
หาป้าลงเหรอ
อ่าบ๊ายบายก็ก่อน
ตดทำไม
มาแล้
มาแล้วนะคะ
ว
เมื่อกี้ปลาฉลามตด
เย้ ได้แล้วเย้
ไม่ใช่ปลาฉลามตด
เย้